ครูก้องขึ้นบนเก้าอี้เลยเนี่ย
มันกลายเป็นมันขัดแย้งอะลูก เราต้องแปลงร่างไปเป็นอีกใครใครก็ไม่รู้อะ
ครับ
เออต้องสร้าง character ตัวเองขึ้นมาใหม่อะ อย่างแบบว่า เออ ในในเรื่องเนี้ยคิดว่าเรา เราพูดเรื่องพวกเนี้ยด้วยด้วย feel ไหน
ฟิลโมครับ
เออก็ต้องเป็นคนขี้โม้อะพวกคนขี้โม้มันต้องเล่นใหญ่ใช่ไหมต้อง overact อะทั้งทั้งทั้งน้ำเสียงทั้งท่าทางอะลูก ถ้าเราแบบว่า เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายแบบเป็นโทนหล่อของเราเงี้ย มันจะตลกทันทีเลยนะ
ครับ
ตลกแบบว่าไม่เข้ากันอะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบว่า ถ้าไม่งั้นต้องเป็นอารมณ์ตั้งใจทำเหมือนเหมือนเวลาบอกว่าไหนทำเสียงหล่อที่ทุกคนพูดสวัสดีครับ เอออะไรเงี้ยมันต้องเป็น feel นั้นไงลูกถ้าเราตั้งใจทำเสียงหล่อต้องทำเวอร์หล่อเวอร์ให้เขารู้สึกว่านี่
ครับ
นี่เป็นนี่เป็น act อะ เออ ต้องไม่ใช้ไม่ไม่ใช้วิธีของเราที่ปกติของเราอะลูก เพลงนี้ต้องหลุดโลกอะ
โอ้ยผมเปิดผิด
อันไหนเอ่ย
Backing track ครับ
อันที่
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยก็ละมันเพราะว่าว้า ผมไม่ ผมหาไม่เจอ
อะไรร้องไงร้องไงลูก
เมียสวยก็ละมันฉันเพราะว่าเมียฉัน
เออ <laughs> เอาใหม่สิ
หากเคียงชิดใกล้
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยก็ละมันเพราะว่าเบอร์ ขอโทษครับ
อีกทีนึง
ทำไม
เดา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 ดีดาดีดา
มัน เพราะว่าเมียฉันแต่เพราะว่าเมียฉันเพราะว่าเมียฉัน
อืม อืม
นะ
เต อืมเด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 
มันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมายเพราะว่าเมียฉันเพราะว่าเมียฉันเพราะว่าเมียฉัน
เด เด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  เพราะว่าเมียฉัน
เพราะว่าเมียฉัน เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยกลมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
เอาอีกเอาอีก
มันฟุก
เอาอีกเอาอีกกำลังจำได้
เพราะว่าเมียฉันเพราะว่าเมียฉันโอ้ย เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละมันเพราะว่าเมียฉัน ทำไมเป็นอย่างนี้อีกแล้วอะ
เพราะว่าเมียฉัน
เพราะว่าเมียฉัน
เตอเดเดคิดเป็นโน้ตลง เมียสวยคนละมัน
คนละมัน เพราะว่าเมียฉัน
อืม
ก็ละมัน โอเคครับ
มัน เออคิดอือๆไว้ในใจก็ได้ลูก
ต้องบิน
เออ
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
เคยอัดเสียงตัวเองไว้ฟังไหม
ไม่ได้อัดตอนนี้
เออเดี๋ยวเปิดของครูดีกว่าแล้วก็อัด เสียงตัวเอง เพราะเวลาเราฟังเขาบางทีมันจะงงง อ่ะ เดี๋ยวครูหาของครูก่อน วี สาม
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมา
วันจันทร์ต้องบินไปหาหนุ่ม
ย
เออถูก <laughs> เอาอีกนะ
ครับ
เอาไปลอยยี่สิบรอบ ชาติละยี่สิบรอบ <laughs> มันติดอยู่เนี่ยไอ้วรรคนี่แหละเพราะว่ามีฉันนี่แหละ เพราะพอเราไม่ต้องกังวลเรื่องเมโลดี้มันเส้นเรื่องเส้นอะไรมันถึงจะออกมาใช่ป่ะ
ครับ
นี่มันเหมือนยังต้องคิดอยู่ใช่ไหมลูก
นิดนึงครับ
ต้องคอยระวังอยู่ว่ามันจะถูกไหม
เพราะเมโลดี้
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงอันนี้ต้อง แต่ละชาติมันต้องจำ
ใช่
พรานเมียแขก
อ่ะเอาใหม่ครับ
ครับ
อันนี้เริ่มเล่นเสียงบ้าง
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
เออเริ่มถูกแล้วนะ
เมียแขกที่อินเดีย
เอาอีกรอบหนึ่ง
ลองลูกคอแล้วหัวเข้าไปด้วย
ช่างมันเถอะ
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
ไปหาลงคลานเมีย
รอบสุดท้าย
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
เออ
หาลงคลานเมียแขกที่
อันนี้เราลองลองลง ลูกเล่นบ้างคือแบบว่ามันต้องไม่จริงจังอะ
ครับ
เวลาพูดแต่เป็นอาการเวอร์ <laughs> คืออยากจะอวดว่าฉันแล้วเป็นคาสโนวา เออ เอาเอาแรปวีคที่แล้วมาใช้บ้างก็ได้นะเป็นเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะไหนลองร้องมาสิลูกเปล่าๆเนี่ย
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาลนั่งเครื่องบินส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
เออดึงดึงจังหวะมั่งก็ได้นะลูก
ครับ
เพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
มากมาย
เออทำไปเลยเวอร์เวอร์ลูก ไม่เวอร์มันไม่มานั่งโพลนาขนาดนี้หรอก อ่ะอีกทีนะครับ
ครับ
เรื่องจริงเอารอเรื่องเยอะ
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาล
ๆนั่งเครื่องบินส่วนตัวด้วย
ส่วนตัวของฉันไปส่งสวยเมียสวยคนละมันเพราะว่าเมียฉันนั้นมีมากมาย
เออภูมิใจเสนอไป
โอ้คนไทยมีเมียแขก
อ่าเมียแขกมีแขก
กลัว
อย่าไปกลัวมัน
ฉันไม่ใช่แขกแต่แปลกมีเมียเป็นสาวอินเดียสุดสวยใช้ได้มันสวยอีกแล้ว
เออว่ายแล้วมอบ
อุ่นไอให้ผมทั้งวัน
ว่าแม่ไม่ได้ไม่ได้สวยลูกสวยไม่เอาสวยลูก เอออย่าสวยลูก
เอ้ย ฉันลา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 ฉันไม่ใช่แขกแต่แปลก